ปวดกระดูกกดไรย้อนภูมิแพ้ช็อกโกแลตซีดทำไมเป็นเยอะอย่างนี้แ่ละฮะค่ะคือมีความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นแล้วก็เลยเอามารวมไว้หมดเลยอ๋อท่านให้มรดกมาด้วยค่ะนะครับแล้วก็ไม่ปฏิเสธท่านแลยฮะอ๋อไม่อยากปฏิเสธนะคะเป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบปฏิเสธแม่ใช่ค่ะอะอะไรมาก่อนมาหลังครับมีปวดกระดูกอ่า ที่มาก่อนเพื่อนเลยนะคะเพราะว่าที่เป็นสะเป็นมะเร็งมาก่อนนะคะครับ,ค,รบค่ะแล้วหลังจากที่ผ่าตัดแล้วนะคะเป็นที่ไหนครับมะเร็งเป็นที่มดลูกค่ะ,ะมะเร็งมดลูกะนะครับหลังจากที่ผ่าตัดแล้วก็เริ่มต้นก็จะเริ่มเป็นภูมิแพ้ค่ะครับค่ะภูมิแพ้มาก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการเขาเรียกว่าปวดหัวบ่อยขึ้นค่ะมีหน้าบึ้งบ้างเป็นบางครั้งครับค่ะ แล้วก็เริ่มด้วยจากอาการที่บอกว่าออคือเป็นคนที่ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเหมือนกันนะคะก็มีในเรื่องของกดไหลย้อนด้วยตามมาใช่ค่ะแต่ฟังดูแล้วเนี่ยผมว่าไอ้กดไหลย้อน <c oughs> ไอ้ปวดกระดูก <c oughs> กับหน้ามืดอะไรก็ตามมันยังสู้มะเร็งไม่ได้เลยนะฮะใช่ <c oughs> มะเร็งตอนนั้นนี่นี่ขั้นไหนฮะ ช่วงนั้นขั้นแรกค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าที่เราทราบเพราะว่าลูกเนี่ยสี่ขวบแล้วเราต้องการมีลูกอีกคนนึงครับค่ะก็เลยไปปรึกษากับคุณหมอว่าเราก็ไม่ได้ทานยาคุมทําไมเราไม่มีลูกอะค่ะคุณหมอก็ตรวจนะคะคุณหมอบอกว่าปีกมนลูกมันตีบอะค่ะก็ต้องมีการที่บอกว่าต้องใช้เขาเรียกว่าใส่ใส่สีเข้าไปใช่ไหมคะใช่ค่ะเพื่อเพื่อที่จะไปขยายครับค่ะทีนี้ คุณหมอถามว่าตั้งแต่มีบุตรเนี่ยเคยตรวจมะเร็งปากมดลูกไหม,มก็บอกว่าเราไม่เคยตรวจเพราะเราเองก็ไม่ทราบะคะ่ะค,คือคไม่ทราบว่าเ,เราจะมีโอกาสที่จะเป็นเพราะว่าอ,อ,อยู่แต่บ้านเนี่ยคะ่ะเพราะว่าพอมีลูกแล้วเนี่ยคือแฟนก็ให้อยู่กับบ้านดูแลลูกอย่างเดียวเพราะงั้นเราเลยมีความรู้สึกว่าอาหารก็ทําทานเองคือทุกอย่างเราทําเองหมดปลอดภัยแล้วใช่ค่ะคือมั่นใจามากว่าเราคงไม่เป็นอะไรกับใครหรอก ค่ะแต่ทีนี้พอ,อ,อนานๆเข้าเนี่ยก็คือพอไปตรวจเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าให้ลองตัดทีนี้นไปไปเช็ค <ไป S 1> ก่อนใช่ค่ะพอเช็คแล้วคุณหมอบอกว่ามันมีอาการที่ผิดปกติอะค่ะอ่าฮะคล้ายเป็นเนื้อร้ายใช่ค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าพักในเรื่องการมีบุตรไปก่อนนะครับก็ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าเราเป็นแน่นอนอ ก็ <g ül> ถามคุณหมอว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะเราอยากมีลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยได้ไหมครับคุณหมอบอกว่าเสี่ยงคุณหมอบอกไม่คุ้มเมื่อเรามีลูกอยู่แล้วคนหนึ่งไม่ต้องมีก็ได้พอแล้วค่ะให้พอเลยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยมันใกล้กับเขา,าเรียกว่าน้ำเขาเรียกต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะอ่าค่ะมีโอกาสจะลามไปต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมฮะใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าไว้ด้วย ไว้ด้วยก็เลยตัดสินใจว่าประตรวจเสร็จก็ให้คุณหมอตัดเลยตัดเลยดีครับดีครับเพราะว่าพอบอกเป็นมะเร็งเนี่ยดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยไม่น่าจะเหมือนเป็นคนโรคมะเร็งนะครับอ้าวล่ะคราวนี้เนี่ยก็จะมีอาการที่ตามมาก็คือกดไหลย้อนมีมีภูมิแพ้นะครับเจ็บเจ็บกระดูกปวดกระดูกปวดกระดูกนี่จะเป็นหลังจากที่ดูแลในเรื่องของรักษาสุขภาพมาได้ประมาณปีครึ่งอะค่ะปีครึ่งเนี่ย เราเริ่มมาเริ่มปวดกระดูกแล้วก็ไปให้คุณหมอตัวจนะคะค,คุณหมอบอกเอซเรยแล้วตรงหมอนรองกระดูกข้อที่สามมันดำๆอะคะ่ะคอคุณหมอบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจคุณหมอบอกว่าเอางี้ละกันลองเข้าคอมพิวเตอร์ซึ่ง C T สแกนดูใช่ค่ะอา่าฮะราคาสูงมากซึ่งาสามีทำงานคนเดียวเราก็บอกว่าคงไม่ไหวอะคะ่ะ ให้บัตรประกันสังคมอ๋อไม่ได้ค่ะอะมาว่าไงต่อค่ะคพอไม่ได้ก็คุณหมอเขาเลยบอกว่าเอางี้ละกันเอาแบบเบาๆลงไปโรงพยาบาลรัฐบาลและกันไปศูนย์มะเร็เลงอะค่ะอืมให้เขาลองตรวจดูใช่ค่ะปรากฏว่าไปแล้วคิวสามเดือนตรวจ ก็แสดงว่ายัางไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจค่ะ uh huh. หลังจากนั้นชีวิตเราก็ใช้มาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไระนะคะคเพราะว่ามันก็หายปวดไปเราก็ออไม่เป็นไรแล้วเนาะหาย hmm. แล้วน่คะก็ก็เลยไม่ไม่ไปตรวจะคะ่ะพอถึงคิวเราก็เลยบอกว่าไม่ขอตรวจแล้ว uh huh. เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอาการอะไรอีกใช่ไหมคะเพราะหลังจากนั้นแล้ว โรคก,ก็เริ่มมาเยอะขึ้นค่ะมาเยอะขึ้นก็ก็เรียกว่าอาการของที่หลายๆคนเป็นทุกโรคนี้มารวมอยู่กับตัวเองหมดเลยค่ะมารวมมาตุ้มอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับงั้น<ช>เดี๋ยวผมถามอาจารย์น,นิดนึงครับอาจารย์ครับจากาความผิดปกติในเรื่องของโรคมะเร็งเป็นต้นเหตุไหมครับหรือว่าผมสันนิษฐานอาจจะไม่ถูกต้องว่ามันจะมีอาการต่างๆต,ต,ตามมาในในร่างกายคุณมาลิสา,าคงไม่ใช่หรอกคะ่ะ คือคือมะเร็งนี่เป็นมะเร็งที่หมอตรวจนี่มะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะ <S <S ใช่แล้วถ้าเป็นระยะที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ใช่เนื้อร้าย <S <S มันยังไม่ใช่เนื้อร้าย,ายถ้าเขาตรวจเจอเนี่ยระยะที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ตัดมดลูกออกไป <S <S <ช>ค่ะใจค่ะ,ค,ะ,ค,ะคือตัดออกไปหมดแล้วก็ถือว่าหายเลยครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เนื้อร้ายนะฮะก็ก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุของอาการต่างๆที่ตามมาเพราะฉะนั้นในกฎหลยย้อนนี่ก็คือน่าจะเป็นเพราะตัวเองค่ะ พฤติกรรมในการในการรับประทานของเราด้วยทราบใช่ค่ะทราบอยู่ภูมิแพ้ภูมิแพ้ก็พออากาศเย็นๆเราจะรู้สึกว่าพออากาศเปลี่ยนเราจะมีอาการเหมือนกับว่าเป็นไข้อะค่ะครับเป็นไข้แล้วก็สลับเกินว่าอากาศหนาวก็เป็นร้อนมากก็เป็นแล้วก็จะขึ้นมาที่ตาตัวค่ะครับเป็นผื่นหนาๆค่ะด้วยแล้วมาเริ่มมาเริ่มบีมยังไงฮะเริ่มบีมด้วยอ่า ปลายปี53คือช่วงนั้นเนี่ยต้องการลดน้ำหนักเต็มตอนนี้อยากสวยเต็มที่แล้วโหโหคือหยุดยาก็ไม่ห่วงโรคห่วงสวยคือ,ค,อคือตอนนี้ห่วงสวยเต็มที่แล้วพอไม่ไหวแล้วไงคะมันมันหนักมากเลยไงคะ<อ>ก็เลยบอกว่าพี่เขาก็เลยพาเข้าสลิมอาพ ครัค่ะเสร็จแล้วเข้าแล้วก็ยังไม่ลดพอดีน้องข้างบ้านนะคะไปศูนย์ความงามอะไรก็ไม่ช่วยค่ะไม่ช่วยเลยใช้มาเยอะมากมายทุกยี่ห้อก็ไม่ไวยค่ะน้องเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขามีผิดพันตัวนี้ครับพี่สนใจตัวไหนพี่ลองดูเอาแล้วกันเขาให้เป็นใบโบชัวมาค่ะพร้อมกับซีดีซีดีหนึ่งแผ่นของอาจารย์เนี่ยค่ะมาศึกษาใช่ค่ะพอไปเปิดดูเราก็จะุยมีลดน้ําหนักด้วยกําลังต้องการ ก็เลยตัดส si> ินใจใช้ค่ะใช้โดยที่บอกว่าเราใช้บิมสูตรสองนะคะบิมสูตรสองก็คือตัวมิ้วเลยค่ะครับค่ะใช้มาได้หมดไปหนึ่งยี่สซองเนาะหนึ่งลังสมัยก่อนเป็นขวดค่ะก็คือ เราลู้สึกดีขึ้นอาการต่างๆที่เราบอกว่าหนักเลยหนักเลยเรารู้ลึกเบาขึ้นเรื่อยๆแล้วเราร้สึกว่าจากเมื่อก่อนเราจะเป็นคนขี้เกียจไม่อยากลุกตื่นขึ้นมาแบบมันจะเวียนหัวอขอนอนต่อะอะไร่เงี้ยกลับไปว่าอพอรเราทานตรงนั้นไปนแล้วเรารู้สึกสดชื่น,เ,นเราแข็งแรงขึ้นใช่ค่ะไม่เป็น<พ>ลเลยล<ะ>รู้สึกว่าไม่เป็นไม่เป็นนะคะ เพราะว่ามันหายไปเลยคือเราโดนไตัว,<น>ตวปเลยใช่ค่ะคือหลายๆโรคมันหายไปโดยที่เราแบบก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่อปวดกระดงกระดูกล่ะฮะอ่ยังมีอยู่ค่ะเพราะกระดูกนี่มันจะมีมาหนักอีกเมื่อช่วงปีป,ปีคือ,ค,อคือหลังจากที่บีมาแล้วเต็มที่เนี่ยประมาณเจ็ดเดือนนะคะครเขามีวิ่งไล่ตามตัวอ่าฮะมีวิ่งไล่ตามตัวียังไงฮะคือ,ค,อคือเปิดปวดจากาขาฝาขึ้นมาครับ ค่ะแล้วก็ไล่ขึ้นมาวนลงขาซ้ายแล้วเป็นหนักไปเป็นหนักอยู่ใต้ฝ่าเท้าอะค่ะนานประมาณสามเดือนเต็มครับค่ะที่ว่าหนักก็คือเวลาเดินต้องขย่งเท้าอะค่ะพอหยียบไปนี่เขาจะจี๊ดเลยค่ะแต่ยังอื่นดีหมดค่ะอย่างอื่นก็ดีคือฟังดูแล้วก็คือเรื่องของรูปร่างคงจะได้แหละฮะอาจารย์จำได้ไหมฮะว่าน้ำหนักก่อนหน้านี้กลับมาจนถึงวันนี้ ก่อนหน้านี้เมื่อก่อน65กโลแต่ว่าบวมอะค่ะแล้วแฟนบอกว่าผิวเราจะออกเป็นเหมือนคนผิวสีเทาๆอะค่ะครับเหมือนคนป่วย่ใสะใช่ค่ะผิวคล้ำค่ะปัจจุบันนี้ก็ค่ะน้ำหนักเหลือเหลือตอนนี้เหลือ59 60อยก็ยังดีลง5กิโลแต่ภูมิแพ้หายไปค่ะตอนนี้ภูมิแพ้หาย